สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ FC ขาวันที่ 11 มีนาคม 2568 พี่น้องวันอังคารค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ FC ขาคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ FC ขา แยกรอบ เจาะเด่นวิ่งลูดค่ะทุกคนไม่ได้แยกรอบนะพี่น้องขอโทษขอไป คำนวณหุ่นหลายไปแยกรอบอีกแล้วพี่น้องแอดมินก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะอย่าถืออย่าซาเด้อพี่น้องค่ะเว้าผิดเว้าถือก็ได้เนาะค่ะทุกคน เรามาดูวันที่ 10นะคะ ทุกคนทำหลายอย่างบางที หัวมันกับบ่ทันพี่น้องใจคิดหลายเนาะพี่น้องเนาะเห็นตะละมือหลายนะคะ ทุกคนทั้งทำงาน ประจำด้วยนะคะ ทุกคนทีนี้เวลาพูดไปพูดมา มันหัวมันกลับบ่ทันมั้งพี่น้องมันก็เลยไหลนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนดูวันที่ 10นะคะลาวสตาร์จะให้เด่น5และ4มา1 6 1 3 1พี่น้องไม่นั่นนะคะ ทุกคนหลุดจริงๆอย่างที่ใจบอกนะคะ ทุกคนเพิ่นเขาติดต่อกันมายาวเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง หลุดแบบบ่มีเยื่อใยเลยพี่น้องคะแม้กระทั่งเลขเด่นประจำวัน2กับ7ยังไม่เข้าเลยนะคะ ทุกคนสำหรับลาวสตาร์วันที่ 10ถ้าผู้ใดเสียแอดมินก็น่าสิหยุดนะคะ ทุกคนถ้าผู้ใดบ่เสียแอดมินก็น่าสิหลุด <laughs> เนาะพี่น้องเอาบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องคะ เข้าหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะยามใดก็ได้อยู่ดอกจ้าพี่น้อง เอามาลุ้นต่อนะคะ ทุกคนวันที่ 11แต่ว่าจะอยากให้หยุดนะคะ ทุกคนหยุดฟังเบิ่งก่อนพี่น้องหยุดเบิ่งก่อนนะคะ ทุกคนว่าขาว่าเพิ่นเข้าหรือเพิ่นหลุดค่ะ วันที่ 11นะคะ ทุกคนถ้าเข้าต่อก็เข้าต่อได้ยาวๆนะคะ ทุกคนถ้าหลุดต่อก็หลุดต่อยาวๆนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับวันที่ 11จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นมา7และ6ทุกคนสำหรับผู้ที่ใจจะจับให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะ สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่เลข กับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกมือพี่น้อง ก็มักก็ชอบจับคู่ใหม่ได้ทันทีนะคะ ทุกคนมาดูกันค่ะ7นะคะ7 7 6 6 7 7 3 3 7 7 8 8 7 7 5 5 7 6ค่ะ6 3 3 6 6 8 8 6 6006 6996 คู่ตัวเด่นวันนี้ 7667 นะคะพี่คะคู่ที่ชอบ1คู่เนาะพี่น้องจะมัก7887ชอบตามไม่ชอบผ่านค่ะทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบได้พี่น้องเด้อ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเด่นวันนี้ใจให้อยู่ที่เลขเด่นประจำวันวันนี้อยู่ที่3และ8เบิ้ลประจำวัน3 3 3กับ8นี้สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเด่นวันนี้7และ6เด่นประจำวัน3และ8เป็น73 37 78 87จับให้ทั้งของ2คู่คู่ที่ ติด78 87เป็นคู่ที่ชอบนะคะ6ค่ะ63 36 68 86ประมาณนี้พี่น้องส่วน7557 6006 6996ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้าพี่น้องมักก็ค่อยตามถ้าพี่น้องบ่มักก็ให้เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อ สถิติมีเข้าไม่หลุดพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทางนะคะลาวสตาร์วันที่ 11 มีนาคม 2568 วันอังคารใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ FC ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะชอบคู่ไหนขอให้เข้ากันทุกคู่ที่ชอบนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ